บอดี้บาร์นะครับ ตอนนี้จะมีสบู่อยู่ สาม ก้อนด้วยกันนะครับบอดี้บาร์โชว์กล่องนี้ให้ดูก่อนนะครับ สบู่จะมี สาม ก้อนด้วยกันนะครับ ในกล่องแก้วกล่องนี้กล่องใสนี้นะครับ สีขาวเป็นสบู่เด็ก ฝั่งซ้ายสุดสีเหลืองเนี่ยเป็นสบู่ counter brand นะ ส่วนตรงกลางตรงกลางตรงกลางคือบอดี้บาร์นะครับ แต่ก่อนที่จะทดลองสบู่สามก้อนเนี่ยจะมีตัวเปรียบเทียบอันหนึ่งก่อนคือน้ำผงซักฟอกครับนะเราจะมีผงซักฟอกอยู่เดี๋ยวเราจะละลายในน้ำเพื่ออะไร เพื่อให้เห็นถึงความเป็นกรดเป็นด่างของแต่ละสบู่โดยเราจะใช้ผงซักฟอกนี่แหละเป็นตัวเทียบว่าผงซักฟอกเนี่ยมันเป็นกรดหรือมันเป็นด่างนะครับ ให้ทุกท่านดูที่แถบนะกระดาษนะลิตมัสนี้นะครับ แถบนี้จะบอกเลยว่ากรดสีอะไรด่างสีอะไรนะ ถ้ากรดเนี่ยคือค่าอยู่ที่ศูนย์ถึงห้าเนี่ยสีมันจะออกส้มๆแดงๆเนาะจะมีสีส้มๆแดงๆอยู่ที่หนึ่งในสี่แถบนี้ แต่ถ้าเป็นค่าเป็นกลางหกกับเจ็ดเนี่ยจะมีสีเขียวนะจะมีสีเขียวเป็นกลางต้องเขียวนะครับ แต่นะครับถ้าเป็นด่างพลิกเลยเป็นด่างเนี่ยคือฝั่งนี้ตั้งแต่เก้าขึ้นไปนะถึงสิบสี่นะถ้าเป็นด่างจะเห็นสีน้ำเงินนะเป็นด่างจะเห็นสีน้ำเงินผมทวนอีกครั้ง ถ้าเป็นกรดจะเห็นส้มแดง ถ้าเป็นกลางจะต้องเห็นเขียว ถ้าเป็นด่างต้องเห็นสีน้ำเงินครับและให้ดูอันนี้กระดาษที่ได้จุ่มลงไปในน้ำผงซักฟอกแล้วเป็นสีอะไรครับ น้ำเงินเห็นสีน้ำเงินขึ้นมาเลยเนาะนั่นแสดงว่าผงซักฟอกมีความเป็นด่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาน้ำจุ่มลงไปในผงซักฟอกจึงรู้สึกว่ากัดมือไหนใครเคยเจอแบบนั้นบ้างครับนะเคยเจอนะผงซักฟอกกัดมือเพราะมันเป็นด่างแบบนี้นี่แหละนะทดสอบได้เลยว่ามันสีน้ำเงินขึ้น คราวนี้มาดูสบู่ทั้งสามก้อนกันบ้างครับเริ่มจากสบู่ก้อนสีขาวสบู่เด็กกันก่อนนะครับสบู่เด็กเด็กใช้เนี่ยมันต้องเป็นไงครับอ่อนโยนหรือกระด้างครับตามความคิดเรา
อ่อนโยน
ต้องอ่อนโยนสิแหมเด็กใช้นะ อันนี้ให้ดูก่อนเลยนะว่า ก่อนที่ยังไม่แตะนะครับ จะไม่มีสีน้ำเงินเนาะเป็นสีเขียวแบบนี้อ่ะแล้วคราวนี้เราแตะไปที่สบู่เด็กครับ พอแตะไปแล้วเกิด พอแตะไปแล้วเกิดสีอะไรขึ้นมาครับ สีน้ำเงินขึ้นมานั่นคือมีความเป็นด่างเทียบเท่ากับผงซักฟอกเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหก้อนซ้ายสุดของของทุกท่านเนี่ยควรใช้หรือควรเลี่ยงครับ
น้ำเงิน
ควรเลี่ยงแล้วล่ะอ่ะคราวนี้มาดูก้อนขวามือของทุกท่านกันบ้างนะซ้ายมือของน้องหนึ่งน้องกัสขวามือของทุกท่านนะครับก้อนสีเหลืองนี้เป็น
เลี่ยง
counter brand counter brand เนี่ยแหมชื่อชื่อชื่อขึ้นชื่อว่า counter brand ต้องถูกหรือแพงล่ะ ต้องแพงสิแล้วแพงของแพงมันดีเสมอกันไหมนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับน้องหนึ่งน้องกัสแตะกระดาษลิตมัสลงไปที่สบู่ก้อน
แพง
counter brand แล้วนะครับ ปรากฏว่าเกิดสีน้ำเงินขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ
น้ำเงิน
เกิดสีน้ำเงินขึ้นมาเช่นเดียวกันแสดงว่ามีความเป็น
ด่าง
ด่างนะ เห็นแบบนี้ควรใช้หรือควรเลี่ยงครับ ควรเลี่ยงเช่นเดียวกันเลยนะ
เลี่ยง
คราวนี้มาดูที่ก้อนตรงกลางคือบอดี้บาร์กันบ้างครับ แล้วแตะกระดาษลิตมัสลงไปนะครับ แดงคือกรดเขียวคือกลางน้ำเงินคือด่างนะครับ แตะไปที่บอดี้บาร์ของนูสกินครับ และเอาเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับ แตะไปแบบย้ำๆเน้นๆเลย ปรากฏว่า สีน้ำเงินมีไหมครับ
ไม่มี
แดงมีไหมครับ
ไม่มี
เห็นแต่สีเขียวเลยนะ ตรงนี้ส่วนสีส้มมันเป็นสีพื้นฐานของมันอยู่แล้วนะครับ จะเห็นสีเขียวเลยนะครับ ว่าเป็นสีของความเป็นกลางความสมดุลต่อผิวของบอดี้บาร์นั่นเอง เห็นแบบนี้ควรใช้หรือควรเลี่ยงล่ะ
ควรใช
ควรใช้ไงควรใช้หรือต้องใช้
้ ต้องใช้
ต้องใช้เลยนะ เพราะมันสมดุลและดีต่อผิวมากๆเลยนะ เสียงปรบมือให้กับบอดี้บาร์ด้วยนะครับ ดูแลผิวกายไปแล้วนะ